เกี่ยวข้าวในนี่แหละพอได้กินเขาให้ เงินหน่อยก็ยากพอได้กิน
ให้มื้อละน้อย มื้อละสามถ้วยสี่ถ้วย
โดย
เออไม่ยังชาตัวน่ะ ฮะ
เขาว่าเราไปให้เมื่อวาน
อ๋อบ่ได้เอามาให้วานนี้
โดย
แต่ตกลงในอันตะกี้น่ะมันแม่นข้าวเฮียบ่คือในไหน
เพราะว่าเขาอยากสะสายเขาเอาคนหลักเขาบอกบ่ เขาว่าบ่ น้อง เมื่อเอาน้องชายหันตะโก
น้อง
นั่งลงหามนั่ง
น้องชายเจ้ามาเอา
โดย
มาเอาได้ตักเฮ็ดให้เขาเฮียเขายาย
สะสายเป็นคนขี้หลัก
เออ
เอาดีๆแล้วว่าเขา
เจ้าเลยตกใจว่าคนรัก
อืม
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ บ่ว่า FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ๋ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเจิด Channel อีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเช่นเก่าเช่นเคยเนาะวันนี้ทางบ่าวเจิดก็ได้เดินทางมา บ้านสาวพรวิไลคือเอื้อยน้องหลอยนั่นแหละพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเช่นเก่าเช่นเคยเนาะวันนี้เพิ่นก็น่าจะอยู่เฮือนอยู่ซานอยู่เห็นบันไดกายขึ้นอยู่พี่น้องเนาะจังไดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจบ่าวจ่อยนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ จังไดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แน่พี่น้องเลยเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันในทางชานเพิ่นก็ได้ พ่อแม่พี่น้อง FC เนาะโอ้ป้า เห็นหยังนะ ฮะ พากันเห็นหยัง หึ เห็นหยังนั่นน่ะ ฮะ บ่ได้ไปนาบ่ ฮะ เอาแล้วเป็นหยังคือบ่ปากเลย แต่ฮูปก็เป็น ฮูปหยังฮูปกระปูบ่ ฮะ เอาแล้วถามก็บ่ปาก เด็กพี่น้องเลยเนาะ เอามา บ้านมาช่องภาษาบ้านสาวพรวิไล ที่เก่าพี่น้องเลยเนาะ ถามน้องๆเพิ่นก็บ่ปากคำพี่น้องเลย เนาะ ต่างเฮือนทางชาน โอ้มาบัดนี้หัวสวนสาวพรวิไลก็แล้วแล้วพี่น้องเพิ่นปลูกหยังได้บาดนี้เนาะ ถือว่า กอกน้ำกอกในเพิ่นปลูกหยังเลยเนาะ แม่นี่ให้ฮะ โอ้เพิ่นเสียหญ้าเสียยุงออกหมดแล้วพี่น้อง โอ้โหเพิ่นสิปลูกไปซั่งนะ
โอ้ย
สวัสดี พัน
ลูกกินข้าวกับมาม่าได้ป่ะจ้อย
อืม
มาม่ากินจักเทื่อได้มาม่าห่อเดียว
กินทองทองก็กินไป
เออ ที่ว่าจะไปเกี่ยวเขารับจ้างรายบอกรายวันนะ
บ่
เขาเจ้าบ่ได้จ้างกันบ่ทาง เออมีแต่ซอยกันเกี่ยวไปแหละนั่นเนาะ
โดย
หากันบ่ง่ายๆซะเนาะ หากันนะเอาข้าวเอาน้ำให้กันกิน
จับแล้วเอาไปเอ้ยลูก
ก็เขาเอาน้ำให้กันกิน กินไป
พวกผู้อยู่หน้าได้จากเขาเห็นยังแต่พวกอยู่นะ
เอาโอ้ยเขาไปหาคนโกกเชียร์แต่เมื่อวานนี่คนโกก
เสียอีกแล้ว
เขาว่าบ่ได้เฮ็ดไปช่างบ่ได้เกี่ยวเขาเกี่ยวนา ต่อไปหาคนโกก เขาจนจะหายเบายังรู้
เออ
ไปหาแต่คนกึก
ไปหาแต่คนโกกบ่ได้เฮ็ดไปช่าง เอากินหน่อยนะ
จอกบ่เห็นจอกบาน
นี่บ่ กาไป
บ่ได้
ผูกไว้
บ่ได้เฮ็ดไปช่างพอไปหาคนโกก
เออ
เกี่ยวเขาเอาลูก
ยามเฮ็ดเวียกนี่ต้องผูกไว้แน่เนาะ
โอ้
เพราะว่ามันสิรักไปตรงคืนบ่อนไปนะ
มันลักไปกลางเว้นเนี่ยมันไปที่ได้กินเขาแล้วคนโกกเขาเว้านะได้เขาบ่เป็นเว้า
อืม
เราว่าบ่ถือกันเมื่อไงเนาะ
มือน้ำคนโกกคอยมันสิมัดไว้ใส่โชว์เพราะว่าให้มี
บัดไปน่ะไปอยู่บ้านได้บัด
จักหายังบ่ทันเฮ็ด
ยังบ่ฮู้เลย
เสียแต่เมื่อวานนี่เขาว่า
เสียแล้ว
มันไป
อืม
เออ
มันไปทางใดบ่ล่ะ
บ่แม่นเราหิวข้าวหิวน้ำบ่แม่นบ่
บ่เลยเขากินคือมือคือหมูน่ะไว้ที่เขากินน้ำเลย
ยันว่าเราหิวข้าวหิวหยังแหละ
บ่
ไปหากินข้าวเนาะ
อืม
ให้กินเขาเลยเลย
เออ หากบ่เข้ามาเข้ามาบ้านพี่เนาะ ทำเฮียแต่ละเทื่อนี่บ่ได้เข้ามาจักเทื่อบ่
เพราะว่าโอ้ยเขาเกี่ยวเขานั่นนี่แล้วพอได้กินเขาให้ เงินหน่อยก็ยากพอได้กิน
ให้มื้อละน้อย มื้อละ3ถ้วย4ถ้วย
โดย
เออไม่ยังขาดตัวน่ะ ฮะ
เขาเราไปให้เมื่อวาน
อ๋อบ่ได้เอามาให้วานนี้ แต่ตกลงในอันตะกี้น่ะมันแม่นข้าวเฮียบ่คือในไหน
เพราะว่าเขาอยากสะสายเขาเอาคนหลักเขาบอกบ่ เขาว่าบ่ น้อง เมื่อเอาน้องชายหันตะโก
นั่งลงหามนั่ง
น้องชายเจ้ามาเอา มาเอาได้ตักเฮ็ดให้เขาเฮียเขายาย
สะชายเป็นคนขี้หลัก เมื่อเอาดีๆแล้วว่าเขา
เจ้าเลยตกใจว่าคนรัก
อืม
บอกเขาจะบีบัด
เพราะว่า
มาเอาก็ให้บอกให้หยังคำมาบ่เห็นเจ้าอยู่เฮือนก็ให้สร้างไว้ในเฮือนข้างๆว่าเอามาเอาเข้าเด้อจังซั่นจังซี่ก็ใครแน่ได้เห็นเนาะ
แม่นี่แบบบ่จักน้องคอยมาโอ้กระเดียวว่าสิอยู่เลยเลยนี่แห้งขนาดผิดกันคอยผิดกัน ก็เฮ็ดบ่อยากบอกว่า
ติดกันบ่เดี๋ยวนี้ก็
ຕິດເຂົາເດີ ເຂົາວ່າ
ນະ
ນ້ອງຂ້ອຍຫັ້ນ ຜິດກັນນະ ພີ່ຂາ ຄົນນ້ອງໃຫຍ່ ບໍ່ເປັນຜິດວຽກ.
ບໍ່ໄດ້ເຮັດບໍ່?
ບໍ່ ຢູ່ຊື່
ໆ ຢູ່ຊື່ໆ.
ນວນຕະເລວຽງເຈົ້າວອງຮອ ເຈົ້າຫອນ ຈິໝາຍຕະບົນເຈົ້າ.
ຢ່າປາກດັງລູກ ນ້ອງເຈົ້າຊິຕື່ນ ຢ່າປາກດັງ. ບັດນີ້ຢູ່ນາເດ້ ສະເບິດໄດ້ເຂົ້າຢູ່ນາ?
ໝົດແລ້ວ.
ບັດນີ້ຄຳເຂົາມາເອົາ ເຈົ້າກໍແບ່ງໃຫ້ເຂົາ ແລ້ວກໍບອກເຂົາຈະດີ ຄຳເຂົາມາເອົາເບິດກະນະ. ຢາກໄປໃສນະ? ຢາກລົງບໍ່? ໃຜຢາກລົງຂ້າງລ່າງບໍ່?
ນ້ອງຈະເພະໄປຈາກ ຊິນັງໄປຈາກ ເພະໃຫ້ມັນເປື່ອຍ ເອີຍ ໄປຈາກອັນນັ້ນ.
ໄປຢູ່ນຳຕາເກິ່ງຜູ້ແບບນີ້ ໄປບໍ່? ໄປຢູ່ພຸ້ນ ຮະ? ເປັນຫຍັງຈັ່ງບໍ່ຢາກໄປ?
ບໍ່ ຂ້ອຍບໍ່ໄປ ຂ້ອຍໄດ້ຢູ່ເຮືອນຂ້ອຍ.
ເຈົ້າຢາກຢູ່ເຮືອນເຈົ້າ? ເອົາໃຫ້ໃຜໄປບາດນີ້ ໃຫ້ໝໍຂາວບໍ່?
ເອີ ຂາວໄປ.
ປ່ຽນກັນເນາະ ເຈົ້າໄປແລ້ວເນາະ ເຈົ້າໄປແລ້ວ ບາດນີ້ຕ້ອງເອົາໝໍຂາວໄປບາດນີ້ ປ່ຽນກັນ ໝໍຂາວໄປແລ້ວໝໍສະໝິງໄປບາດ.
ໄປດອກ ມີ
ຍັງນ້ອຍຢູ່ ມັນຢ້ານເນາະ.
ລາວໄປພອນແຖວທາງຫັ້ນແຫຼະ ມື້ນັ້ນມາໄປຫວາ ອີ່ຫຼີຫຼືວ່າໄປ?
ເອີ
ເອີ ເດັກນ້ອຍຍັງຮູ້ຈັກ
ເນາະ.
ເມົາ.
ຮະ?
ລາວເມົາເຫຼົ້າ ເບິ່ງ ເບິ່ງ
ພອນໃຫ້ເຈົ້າເບິ່ງບໍ່?
ຕອນລາວພອນ
ລາວພອນແບບໃດ?
ປົດເສື້ອປົດຢາ
ບໍ່ດິນລຳອອກ.
ເດັກນ້ອຍກໍຍັງຮູ້ຈັກ.
ແມ່ນໆ
ລາວວ່າພອນໃສ່ເຈົ້າ ເຫັນບໍ່ ລາວຮູ້ຈັກ ເດັກນ້ອຍ
ເຈົ້າຍ່າງຕາມຫຼັງລາວບໍ່ມື້ນັ້ນ?
ບໍ່ໄດ້
ເອີ ເພິ່ນເມົາແລ້ວເພິ່ນມາສູ່ເອົາໝໍນີ້ເມືອ.
ໂດຍ.
ເອີ
ເອົ້າ
ນອນແຕ່ລູກນອນ.
ໄປຍົວນ້ອງ ຍົວນ້ອງ. ມື້ບຸນນັ້ນລາວບໍ່ໄດ້ມາບໍ່?
ບໍ່.
ເອີ ສ່ວນຫຼາຍນີ້ເວົ້າງ່າຍໆວ່າລາວຊິມາແຕ່ຕອນແບບວ່າມີຄະດີເນາະ. ທຳງານບຸນນີ້ລາວບໍ່ຄ່ອຍມາເນາະ. ມີຄະດີນີ້ລາວຊິມາພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍລາວໄປກ່ຽວເຂົ້າເນາະ ບໍ່ໄດ້ເຫັນລາວເນາະ ບໍ່ຈ້ອຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ມີແຕ່ເມຍລາວອະ.
ມີແຕ່ເມຍຢູ່ເຮືອນ ໄປກ່ຽວເຂົ້າຂອງມັນ.
ໄປກ່ຽວເຂົ້າກໍລາວ ກ່ຽວເຂົ້າຊິໄປນ້ອງລາວເຫລອ?
ບໍ່ແມ່ນ ຈະກ່ຽວເຂົ້າຜູ້ໃດແຫຼະ ເຮົາກໍບໍ່ຈັກຄືກັນ.
ກ່ຽວເຂົ້ານ້ອງລາວ ນຳປ່າເຂົາເຫັນແຕ່ໄປ.
ບໍ່ແມ່ນເນາະ ເມຍລາວເວົ້າໄດ້ມື້ນີ້ເນາະ. ຄົນໃກ້ຫັ້ນແຫຼະ ຄົນມັນຢູ່ທາງປ່າ ທາງພຸ້ນ.
เออเนยนู่น
จนเท่าเกี่ยวเข่าพุ่นนะเจ้าจังจะได้ออกไปนาพุ่นนะติ
แปลงต่อ
โอ้
เถือไม่ได้ออกเอ้ยไอ้เขาเที่ยวผู้เดียวเขาหน่อยหนึ่งเขาเที่ยวเที่ยวบ้านนี่ก็ได้เขา
อ๋อของเนี้ยเข่าที่ชอบนึงที่
มา เอีย
จะปากหลังนะลูกอย่าปากหลังเด้อผ้ากันลงดิ่งข้างล่างไป ไป
เฮ้ยเฮ้ยลงเฮ้ยลงวันนี้เราเป็น
เป็นตุ่มมันคันแหละ เจ้าบริอันเซอัน หยาคาหยายุบนะฮะห่างหยายุบ แต่ห่างให้มันหนักนะมันเป็นตุ่ม กระตะ
เราไปอยากบอกดีที่อยู่จะไหน ไปหู
อืม
พออันเวลาเจ้าคือว่าเห็นเงือกหัวขั้นไหลทางนี้ไปเกี่ยวเขา
ลุงมันหายเด้อ ต่อมึงมาขาวไง
เจ้าพยานลูกจะตกเฮือนบ่
เล็กน้อยพวกนี้เอา
โอ้คือเห็นเขาเด็กอยู่ ก็คอยมาแบบเห็นเงือกหัวขั้นใดบ่ได้ว่าลูกนอนอยู่ตรงเฮือนว่ามันพางตารถ จังหน่อยนั่นนะเนาะ มันพางกีตารถย่างตกเฮือนเลยพอแห้งได้
เยอะๆเอาพอลุงมาโอ้ย
เด็กน้อย นั่งลงนั่งลงครับนั่งลง
แค่เดียวก็ไปแล้วลูกนะ
นั่งลงไป นั่งลงจะดี ไปมาได้จังเมื่อน้ำเต็งนะมาได้จังเมื่อ เต็งถ่ายคลิปแล้วกันจังเมื่อน้ำผู้หนึ่ง เต็งเมาลายแล้วเอาผู้เดียวเพราะเอาลายเลี้ยงบุกุ้มเอาลาย
เอาคนนี้นี่เมื่อนำดื้อ
จะ
ดื้อเสียมึงแล้วนะ ไปให้ดื้อ
เอาเมื่อผู้หนึ่งพอมาต้องเอาเมื่อลาย เมื่อลายเลี้ยงบุกุ้ม
จะเมื่อให้ตาเกิงก็ได้คันบอกบ่ไหว ขับบอกเมื่อพี่ก็สิเมื่อให้ตาเกิง
แต่เก่งเนอะ
มา มาคามือ
เอาข่าวบ่
ข่าวมันพบแล้ว
มันนอนยังมาทันรับค่ะ ไม่ได้ปากหล่อให้เราลูก
ลูกแล้วไง
มันเป็นไข่บ่
เป็นค่ะ
อ๋อมันเป็นคัน
ลูกคันนะ
มันคันมัน คันในกระตนกระโตมัน
คันก็ต้อง
มันออกตุ่มแล้วเจ้าต้องหาเซฮะใหม่เนาะ
ใช่แล้วนะยานะ
หากยายังเจ้าเซให้มัน
ใช้ยาครบยาขลอกอะไรยาสตอกสเต็ปเอาไปเต้าน้ำเพชรพอบัวปู
อ๋อเอายาพวกมันยาน้ำเพชร
โอ้ทายาทาภาษาก็มันดีจะขี้ยาภาษาใช้
พอมันออก
ตอนถึงมือมันคันกลางคืนมันหายนั่นนี่แหละ กลางคืนนี่คอยโอมหลับไหวหลับมาแถวคืน
ฮ่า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 น่ารัก
กลางคืนก็อุ้มรอไปรอมาดิ กลางคืนกับบ่ค่อยนอนบ่
บ่ได้นอนน้ำนี่แหละคอยจะพูด
จะไปเอิดเรีย
วนวนมาเห็นนะ ไม่ ไปไป ไป
เดี๋ยวตี
มันผ่าน
มันคันมันบ่นั่นเลย
เด็ก มันบ่เกี่ยวหรอกกับฮ้อนนะเจ้าวีก็ได้ลมพัดช่วยๆเนาะ
มันคันก็ตัว
มันบ่เกี่ยวเจ้า
โอ้ยจะได้บุกไปเลย
เดือดเลย หายลาเฉพาะไอ้ สาวพรวิไล
โอ้ย เพราะเราไปโยเองเราเอาน้องไปที่ไปหา
แม่
แล้วเรายังเอาลูกเจ้าเลยแล้ว
โอ้ย
เจ้าว่าไปหาขุดกบมื้อนั้นได้
เออได้
เจ้าคือเจ้าไปเกี่ยวข้าวเจ้าคือบ่ถือเสียมไปนำบัด
ช่องต่อ
นะถือเสียมไปโลดบัดนี้นะมันขุดกบ
สามต่อ
บ่มีบ่แถวนี้ช่วงที่มีแท้มันอ่างไกลบ้าน บ่เห็นฮูเลย เห็นฮูแล้วขุดรถ
กบ
ฮูกระปูก็ขุดรถ
กบกบ
เจ็บมามือหักหัก
กบบัมเพ กบ กบ
อย่าดื้อเลย อย่าดื้อเลยไปไป ไปมีแต่เมื่อน้ำเต็งได้ตัวนึงไป
พามึงอะไรดื้อ
นั่นที่นอนเนี่ยเจ้าจะปางน้องแล้วที่นอน
แม่
เนี่ย
โอ้ย
ยังบ่จักยังอดีเด็กน้อยเอ้ยเนาะ บ่จักยังเลย
ชมว่าเด็กน้อยเนาะ
เดี๋ยว
ตกลงหัดขาหักเห็นได้
เอาแห้งอีกเนาะ
โอ้ย
โอ้ยเราอยากเอาที่ดูนะเขาจะตีเลยคุณโมลูกกันมาขับขวาง
สุดเลยลูกยาวเนาะ ปานนั้นสมมุติว่าคำให้ไปอยู่กับนางดอยก็ย่างเขาลักมาน้ำป่าน้ำโลนไปว่า ผู้ดีจีอะไรเนาะ
โอ้ อะไรดอกเรา
บ่ได้บ่ได้
มาดักมาอยู่ดอก
ย่าน
อะไรดอก
อยู่บ่ได้หรอกมันขี้ดื้อโพดย่านมันลักไปตุที่
พี่ปอบพี่ปลา พี่ปอบพี่ปลาโอ้อะไรดอก
ผีปอบผีป่า ผีป่ามันใช้อีก
โอ้ยอยากไปบ้านนะ
เจ้าก็แม่นอยู่บ่นะ
ลูกใครคิดบอก
เจ้าก็ได้ยินบ่มื้อเจ้าไปนอนพุ่นเจ้าได้ยินเสียงบ่
ดูได้ยิน
นางดอยว่าได้ยินกูมื้อบ่ผีน้ำดอนเนาะ
ขโมยจนเขาเห็นนี่ เขา อย่างอันนั้นกระเจหันไปกลักไปกลักเขาเห็นนี่
บ่แม่นลมพัดบ่
คอยจะหยาน
แม่นบ่ลมพัดบ่จ๊ะ
ว้าลูก พี่หลอกแล้วเขา นอนมาหลับหัน
โอ้
เฮ็ดดึงก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กอยู่ดิ
แล้วพอคอยตัวโอ้เขา เห็นแปลกกลักแปลกกลักนั่นนี่ฮะนานี่มันก็โตหัน
อืม แบบว่า อันมาก็บ่ได้เฮาบ่สมา
พอนะมา
อ้าวแต่ก็เอามาเห็นผีช่วงกี่เฮาแท้เนาะ
แม่น
เดี๋ยวมันดึงกับผีได้บ่
มันลืมไปแล้ว
สาวพรวิไลญาติผีแล้ว
ยานคอ
ย่านกันเนาะ เอา
อยู่นี่เด้ชะบ่ได้มีว่าฉัน
บ่แล้วมันอันนั้นใครแน่
มันบ่ก็แก๊กก็แก๊กว่าฉัน
อืม
บ่แล้วมันอยากนอน
เออ ข่อยว่ามีแต่ว่าระวังเวลาเจ้านั่นน่ะเด็กน้อยนี่ยังเขาบ่เบิ่งนะยามมันตื่นขึ้นมาพังกีตาร์แล้วตกนอนเด้ตกเฮือนเด้เนาะ
อืม
ตกเรือในนี้
แม่นแต่ข่อยยังน้อยบ่แม่นว่านั่นหรอกย่างกายเฮือนนี่เด้อข่อยคันไข้ ลุกขึ้นมาแล้วย่างตกเฮือนแต่คราวตะกี้ ยังอยู่เนาะแต่คราวยังน้อย อืมมันคันกระโตมันพานไปหมุนป่ามึงมีแต่พื้นนำกระโตน่ะ
โอ้ยมีแต่พูดต่อให้งานจะตัดละโกกค่ะ ก็อย่าโปกประกาศฮานา
จักว่าไปตัดไม้ จักว่าไปตัดไม้น้ำเกี้ยงน่ะเอาลูกไปนำมาจ้ะ
โอ้โหปูตัดปูอยู่ป่าปูแล้ว
อยู่ป่าน่ะยันไปตัดถือกกไม้น้ำเกี้ยงไม้กินคนน่ะ ลูกเจ้าว่าถือผู้มันแพ้มันแพ้ได้
เพราะว่าแอนเขาอยากโปกประกาศโปก ก็อยู่สูงๆก็
อืม
คือว่าเฮ็ดแล้วเลยสวนมือได้สิปลูกมัน
แล้วเกี่ยวข้าวสิก่อน
อืม
เกี่ยวข้าวอย่างนั้นแล้วก่อนยังไง
ยังให้หนึ่งบ่บัด
เออ คือสิโปกเอ้ยแล้วนะ
อืม
เฮ็ดคักๆยังห่างอะนะไกลเข้าเลย
โอ
ยังบ่ทันแล้วคัก
้ ที่เฮ็ดคักแท้ข้อยว่าป้าเด้อว่ะ
โอ้คักได้
คนบ่มีลูกมีผัวนี่ก็เฮ็ดสวนคักเด้อว่ะ
เฮ็ด
โอ้
มัด
เป็นอีกเนาะ
มัดคักบ่คักมันสิห่างกันย่างกันยิ่ง เป้ก็เข้าบ่ได้ดอกเวน
ยานไกลนั่นแหละว่าไกลน้อย
อืม
เฮ็ดคักขนาด
เฮ็ดคักก็ดีเนาะ
โอ้ ตอนมันสิได้กินบ่เฮ็ดลิ้นบ่เฮ็ดจะกินไว้ โอ้
<laughs> กับเฮ็ดดินแม่นบ่ได้กินเนาะ
โอ้
แต่ว่าเฮ็ดดินก็ได้กินน่ะดีบ่แม่นบ่
บ่ได้กินบ่ บ่เฮ็ดอีหลีเฮ็ดผิดบ่แม่นเฮ็ดลิ้น
เอ อ
เฮ็ดคือน้องเคยเจ้านี่บ่ได้เนาะ
โอ้ยบ่ได้เฮ็ดที่ทางมันเช้าแล้ว
<laughs>
อันนั้นค่อยโปกให้เป็นเลยบ่
นั่นนะ
ตอกผักบ่ตอกบ่แตงบ่ถั่วบ่
เป็นแล้วเห็นออกอยู่
เห็นออกเบี้ยแต่ได้
เออ
แล้วเว้าอยู่ว่าเอื้อยนางดอยว่าเอื้อยข่อยปลูกให้
เออค่อยแล้วโปกให้บ่
ไอ้เกิ่งนั่นบ่แม่นว่าเว้าแล้วหรอก เวลาเฮ็ดของคนอื่นน่ะเราอยากเฮ็ด
โดย
เวลาเฮ็ดของตัวเองนี่เราบ่อยากเฮ็ด
แต่น้ำยังผัดหกลูกๆคอยไปตักบักไปบักข้าวไปหดวอกบักวัวฮะ
เออ
เพราะว่าสุเจ้าสุโปกลายพอและสักมีส่วนหนึ่ง
อืม
ให้คอยโปกอีกผัก
เราเอาให้เจ้าอีก
บ่เขายังทันไปเอาลายผัก
อ๋อ
คอย
ໄປເອົາແລ້ວຊິໄປນອນພຸ້ນບໍ່ເຈົ້ານະ?
บ่แล้ว
ไผต้องมาคำไปต้องไปแต่เช้าบ่บัด
โอ้
ไปแต่เช้าเลยตอนแรกนะกลับมา
ไปเอาผักคอยเมื่อเขาไม่ได้ไป
แล้วบ่นอนได้บัดนี้เนาะ
ไม่ได้นอนแล้ว
ເປັນจั่งใด ຢ້ານບໍ່?
ยานผีหลอก
มันมีอะดีบ่ผีนี่เอ้ยพร
โอ้ยมันมีนะเจ้าได้ถามผัวเรา
เยอะยันผัวเราก็ยันตัวเนาะ
<laughs> ຢ້ານວ່າຕົວະມີລູກຕົວະເມຍກໍມີ
ยันตัวแหละเว้าตัวเมียอย่าขี้คร้านไปหากินเว้าตัวเมียข่อยย่านผีย่านหยังสิโดดขี้คร้านเมียก็เชื่อแหละ บ่อยากไปหากินเด้เนาะ ข่อยได้ยินเสียงผีว่ะข่อยเลยบ่อยากไปก้านกบนะเดี๋ยวนี้ข่อยย่านผีเดี๋ยวนี้ก็บ่ไปเดี๋ยวนี้เนาะ
ป้าไปกับตัวป้าอีกติ เขาอยู่
เราไม่ได้ไปเมืองกบบ่
บ่
โอ้
บ่ได้ไป
เขาอยู่
เว้าอัน เราบอกว่านี่ว่าสิไปก้านกระปูให้บ่าวลาวแล้วก็บ่ได้เลยเนาะ
โด
บ่าวลาวมาถามหากระปูอยู่ผมอ่ะแล้วยังสิมาพี่อยู่เด้บ่าวลาว
คันบอกมานี่ก็มาเฮือนน้องเจ้าแล้ว
จากที่เขาทางปากกล้วยพุ่นมาทางนี้มันทางขี้ตม
มันก็หาแหงอยู่ซื่อเถอะเมื่อวานนี่แม่นั่นแหละฝนตกใหม่
เนาะ บ้านนี่ฝนตกใหม่เนาะ
<laughs>
สิปลูกผักคาดก่อนสิเฮ็ดคุมจังหน่อยสิไปเอาผลผักนั่น
มาเฮ็ดของตัวเองนี่เฮาบอกซำใดก็มีแต่ว่าสิเฮ็ดเป็นเบิดหากบ่เฮ็ดจักเทื่อ
เออเฮ็ดเป็ดขอเฮ็ดผู้หญิงก็ยังเป็ดมีผัวเห็นบ่เขาขอเฮ็ดผู้เดียวขอนี่สองมือเฮ็ดแล้วเห็นบ่ขอเฮ็ดสวน
อืม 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 ผู้เดียวเจ้าบ่
สวนน้ำแล้วคอยเฮ็ดนี่
อืม
อายคอยเฮ็ดหน่อยหนึงเลยแล้วนี่ว่าเจ้าอยู่หนา เออ
น่าบ่ได้เข้ามาเลยบ่อายจะตั้งแต่กี้
บ่นะเจ้ามันจะเป็นอะไรเขาจะไม่รู้บอก
เออ สมมุติว่าเกี่ยวข้าวแล้วเด้เขาสินอนอยู่แต่หน้านะ
เรานอนอยู่หนาวจักน้ำล้าที่นอนนานอน
ข้าวสี่ศอกหนึงก็นอนเผาเอาหยังเนาะ
โอ้นอนเลี้ยงไก่คุณหมูกรอบไก่
จักโตแล้วไก่บัด
ไก่ ชีวิตต่อ
ยังบ่ได้ไข่ได้ยังบ่
บ่
อืม
เดี๋ยวมันก็ไข่แล้ว
เว้าง่ายๆว่า
เดือน 11 มันไทย
เว้าง่ายๆว่าเราบ่อยากเข้ามาว่าอยู่หน้าแหละมันอาจจะสะดวกสบายเนาะ
เขาจะเฮ็ดสวนปลูกมันมันนั่นน่ะ
มันหยังน่ะ
มันกินคือกัน
ปลูกมันกิน
มันกินโต ดู ยังทันแล้วเขาว่าเฮ็ดสวนซ้ำปอยสวนน้องใหญ่
อืม
นี่น้องสาว
มันกินเวลาบ่มีข้าวบ่
โด
สิกินมันแทน
อ๋อ
โด
มันแก้วอันบ่มันดำๆบ่
โดมันอันนั้นแหละมันต้มกิน
อืม
มักอะอันนั้นบักพริกหันโอ้บักเขือแน่
อืม
ตอนนั้นจะตายบักสลีจะตายหมดเป็นแมงอันนั้นกิน
อืมอืมอืม
แมงดำๆสักแมงนั้น
อืม
เสียดายตะโกกสมีจะพี่เป็นคักเลยว่าโอ้ย นี่มันตาย
มันอยากนอนเด็กน้อยมันคันกระโตมัน อ้ายมันพาไปหมุนปลาเขา
มนทั่วทิพย์ทั่วแดนเนาะ
สิบเรนโอ้ยเล็กน้อยอันนั้นนี่คือเราเอา
คนแพ้ก็แพ้เด้
โอ้ นี่ต่อให้ประคอเขายามมีอะไรเกี่ยวเขาเหาะหอม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทำได้ไปขอเขานี่ยังพอแห้งเนาะ
ป่า โอ้ย จีลูกพอแห้งจะค่อยเมื่อย
บัดตกลงบัดนี้น่ะตกลงบัดนี้น่ะบ่ได้ไปเอามาได้บ่ดูบัด
ฮะ
ตัวนี้นะ